อยู่แล้ว
ใช่ครับคุมด้านบนแทนครับตรงนี้
ดาบแดงฮะจากตัว Pichuu
ยิงหนึ่งทีโดดไม่ทันด้วยปูปู ฟาดไปแล้วมีอาร์เมมเบอร์ไปกดดันตัวปูแล้วตายเลยครับอย่างที่บอกครับก็อาจจะใช้ไปเปอร์
โอ้โห เทเนเชียเนี่ยโอ้โหแล้วดู Pichuu ตั้งเป้ามาโบะ1 2 6 5 9
โดนใครไม่โดน3ครับเอซาวาติอยู่กลางวงล้อมโดนเคาะมาปัดไปก่อนมีก่อนแล้วชิวไว้สไปมาไม่ทันปัดซาซาร่าแล้วไถ
โอ้โห
อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
เรียกว่ามีมาให้ ชิงโชค แลกซื้อมาแล้วนะครับ
ใช่ฮะมีกันหมดแล้วฮะนักแข่งเราจะไม่มีได้ไงฮะ ไวเปอร์ฮะพยายามเข้าไปเช็คก่อนว่าตองแบงค์สตาร์ที่ในจุดไหนฮะโอ้โหแล้วมายองเนสไปเจออะไรมาตายแล้วเนี่ย
โอ้ยฟิกเข้าก่อนเลยหา snipe ยิงมุมแคบไปยิงเล็ง60องศาแต่ไถมาด้านหลังหรือเปล่าตัวเต๋าอัดเธอมาขึ้นไปหนึ่งทีระยะยิงไม่ถึงครับมีฮิวได้มาก่อนจากมิสซันครับ2ฮิวไปเลย
โอ้โห ใจเย็นนะฮะน้องเพิ่งจะมาโดนไปชุดใหญ่แบบนี้ครับพวกพี่ก็ใจร้อนกันสุดๆเลยฮะ
คือภาพคล้ายๆเกมที่แล้วเลยนะมายองเนส เปิดมา เอา flicker ไปแล้ว
ใช่ฮะ
แต่ก็แลก2 flicker จากวาเลนเซียมาได้เหมือนกันนะครับรอบนี้
ชื่อน้องน่ารักฮะกินกับอะไรก็อร่อย โดนตรงนี้ชุดใหญ่เต็มๆฮะ ข่มไปก่อนฮะโดยประสบการณ์ของทางฝั่งของบาเลนเซีย
ใช่
แต่คอมฝั่งซ้ายก็อย่างที่เราวิเคราะห์ไปตั้งแต่หน้าดาบนะครับเล่นได้ค่อนข้างง่ายกว่าในทุกๆจังหวะเลยแล้วเป็น Endless Cycle 2 ตามสไตล์ของพวกเขาอะ VCF
ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างที่ว่าไว้นะครับถ้าเป็น Elsu ก็มีโอกาสจะได้เห็นเป็นเอลิไซเคิลนะครับ คือ comp นี้ของมาเลเซียจริงๆถ้าคือส่วนใหญ่ถ้าคนมองอาจจะมองว่าอาจจะขาด DPS หรือเปล่านะครับแต่อย่าลืมว่าจริงคลิกแน็กเป็นตัวที่ cooldown สั้นมากๆนะครับแล้วก็การรีกลับมาเล่นได้ ค่อนข้างที่จะไวในช่วง late game เนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่จริงมาอยู่ได้ทั้งเกมเลยก็ว่าได้นะครับ comp เฮเลนเองอาจจะต่อต้านได้ไม่สุดด้วยซ้ำไปพอถึงในช่วงนั้นแล้วนะครับ
ใช่ฮะจังหวะต่อเนื่องเล่นได้ดีครับถ้าจะไหลได้ก็ไหลได้เหมือนกัน เล่นพุ่มด้านนี้ก่อนน่าจะไปเปิดด้านล่างฮะเช่นเดียวกับตัว KOG ไปโฟกัสที่ตัวของดัสเซเยอร์ด้านบนเพื่อจะเอาน้องแวนการ์ด
ค่อนข้างไวนะดูความสามารถในการเก็บ
เฮ้ยเฮ้ย
object ของนี่อะไรครับ คลิกแหน่งครับ
หนักหน่วงหนักหน่วงฮะ ปูปูก็น่าจะต้องทำหน้าที่หนักเหมือนกันนะเพราะว่า CC ในทีมแล้วเนี่ยอาจจะต้องพึ่งปูปูมากกว่าตัวไวเปอร์เยอะมากกว่า
แจกจ่ายไปคนละ skill
เอาไปฮะพลังฮิวของมิเตอร์ซัน
ยืนติดเลนหน่อยครับเกมนี้ แมวเนสน่าจะสบายใจได้มากขึ้น
ยืดเยื้อกันไปครับ
เกมที่แล้วนี่ ตัวเลี้ยงอาจจะไม่ชัดเจนแต่รอบนี้นี่ไปไหนไม่ได้แน่นอนครับเฮเลน
พอไม่มี wave ที่ลงมาถล่มปูปูตรงกลางฮะอย่างน้อยก็ได้กดดันได้ต่อยไปบ้างฮะแล้ว เต๋าจะ
แอบอยู่ในซอกไม่บอกใคร
make play ฮะ
มี flicker ไง
เอาลอนฟิกเปล่า
เอ้ยจะโดดแต่โดนฟอเรสเฟน
เฮ้ย โอ้โห
ยึกยักไม่รักนะ
skill แบบ hey my friend อะ
โอ้
คลิกมาใกล้ๆมันดูจุกจิกเหมือนกันนะ
จะโดดครับแต่ว่ามีปล่อย
ไอ
stun ไปหน่อยนะมิลซัน
จะ flick อยู่แล้วด้วยนะแล้วผลักกลับมามุมเมื่อกี้แต่ว่าปูมูน่าจะมาตั้งรับได้ทันอยู่ฮะ การ NC เป็นเซเนเทียครับ
ถือว่าเริ่มต้นมา ค่อนข้างที่จะ เล่นแบบ passive ทั้งคู่นะไม่ได้แบบว่าบุกป่าฝ่าดงอะไรชัดเจนครับเป็นแค่ช็อตแรกที่มาลุมมาล้อมมายองเนสเฉยๆแล้วไม่ได้ first blood ไปนะครับ
QQ ฮะ QQ รอคนหลุด
ยาวๆครับตรงนี้ เช็คเรตติ้งมันก่อนเจอไหม เจอใครก็เคลียร์แล้วไปเลยครับคิว
ใช่ครับพอ wave กลางวิ่งมาถึง tower ที่2แล้วไงก็ต้องไป
ยิกฮิวหลังป้อมไปด้วยครับคิว
<laughs> โอ้ health pack ตรงนี้ก็คือยังเอานะก็เลือดเขาไม่ค่อยเต็มด้วยฮะยังทำอะไรต่อเนื่องกันมากไม่ได้เท่าไหร่ด้วยฮะเพราะว่าการยืนระยะของ KOG ก็ถือว่าได้เรียนรู้มาจากเกมที่แล้วฮะ
ใช่ครับ
ไม่ควรที่จะพลาดในจังหวะติดๆนั้นแบบนั้นครับ ยิงธรรมดายิงธรรมดา
โอ้ยมายองเนสเจ็บนะนั่นดีว่ามีล้างก่อนครับมิเตอร์ซันนี่ออก item sup ชิ้นแรกเลยครับยังรองเท้าไว้ก่อนครับ
ถ้าฟิกและอาวารอนลงหลังเนี่ยไม่แน่นะอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะที่ตัวของมายองเนสอาจจะหลุดมาที่ป้อมฝั่งตรงข้ามได้เลย
ใช่ครับ ไปเหมือนกันนะครับแต่เต่าเองก็ต้องเสีย flicker ครับ ปีกลางเหินไปครับตรงนี้ แบงค์
ไม่ได้เล่นง่ายๆเลยแน่ๆครับมายองเนสเกมนี้
โอ้ยแล้ว มายืนบีบเหมือนกันมายองเนสเลือดหายไปครึ่งหลอดจังหวะบูบับขึ้น การเดนซีเล่นต่อหรือเปล่าครับแต่ว่ายังไม่อยู่ในพื้นที่จะรอเล่นนะครับสำหรับตัวของเต่าครับ
โอ้โห
โดนยิงไปหลายชุดเหมือนกันตรงนี้ขยับมาได้ทางด้านล่างแทนครับ ขอไป
คิวไปแค้นใครมาครับ
จังหวะทำตัวเกะกะไว้ก่อนครับเต๋า
ยังโซนไม่ได้ฮะแต่ว่ามายองเนสก็ถูกโฟกัสค่อนข้างเยอะฮะโอ้โห
ใช่ครับ
อุ้ย
ยิงเหมือนกัน
again นะ again
รอพี่ฮิวรอพี่ฮิวทันหรือเปล่าไม่รู้แต่ไถมา3ตรงนี้เสิร์ฟขึ้นโต๊ะฟาดมา1ทีเต๋ารอรับอยู่ครับตรงนี้ damage เหมือนจะไม่เพียงพอเท่าไหร่แล้วเข้ามารูด1ทีน้องแบงค์เดินไล่ตามมาอยู่มีเลกิช็อตมากดตัวแข็งไปมาเล่นตายไปก่อนแล้วไถเสิร์ฟมา 1ทีติดเธอเครื่องมา2ตัวรอจะเล่นอยู่สตันแปะมา3ตัวได้ไปชูกันมาเหมือนกันครับสำหรับทางฝั่งของเกลจีแล้วหม่งใส่อีก1ทีทางฝั่งน้องแบงค์เก็บมาได้เหมือนกันแล้วแลกมาตรงนี้ได้3ตัวจากฝั่งของ
โอ้โห หลังมา
VCF ครับ
จังหวะต่อเนื่องจริงนะครับตัวของคิกแน็กน้องแบงค์เล่นในจังหวะแรกโถมมาตรงนี้เนี่ย
อ้าวเฮ้ยการเอนซี
เกือบได้ชื่อ โอ้ยยังทันไวบิดฟูรี่ไปต่อยหนึ่งทีโบลิ่งบัตรขอซัด
ขอแลกเลือดหน่อยบอกเลยว่าสดชื่นเพราะว่าแลกเลือดตัวที่เปอร์เซ็นต์เลือดเยอะ
เต็มข้อครับ SRY บอกว่าที่ผมต้องกลับบ้านใช่ไหมหลังจากหมดเวฟชุดนี้
โอ้
อ้าวแล้วไปเปอร์ไปอยู่ด้านล่างฮะ
สลับเลนเลยครับ
พยายามมาเติมหน่อยครับแต่ว่าวิ่งมาไม่ทัน
ใช่ครับ เรียกว่ามารับ ให้เลนล่างก่อนครับ
แต่น้องแบงค์มาใช้เมาส์ออฟฟอร์ค่อนข้างคุ้มนะครับในจังหวะเมื่อกี้คือกดแข่งถูกที่ถูกเวลาเลยฮะที่รอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
timing ของ cooldown ตัวของ ultimate เนี่ยกำลังจะโหลดมาเสร็จอยู่พอดีฮะ
เป็นการหลบบอลของปูปูด้วยนะครับการว่าคุ้มไปเลยเดินเข้าเอาหน้ามาไถแล้วเพิ่งจ่าย skill ด้วยไปเปอร์ครับโดน โยนบอลฟรีไปครับ
เจ็บฮะมันเก่งตั้งแต่ต้นเกมอิงกี้ โอ้ย
โบกไปหนึ่งทีทีบนกำลังมาครับ
ก็ คาผ่านทาง
เอสวายแล้วฟอเรสเฟนไปแล้วปัดมายองเนสมาหนึ่งทีเต๋าโดดฟิกเคาะมาแล้วไถมาตรงนี้แต่กดล้างไม่ทัน Pichuu ยืนยิงธรรมดาไปหนึ่งที
เต่านี่สายผักสายปาดเลยฮะ
5 บาท10 บาทเอาหมดครับจังหวะเข้ามาสายเอสวายบอกยังไม่ได้กลับไปไหนมานี่น้อยขอสักทีหนึ่งไถมาแล้วซัดไนเข้ากลางกระบาลแบบนี้ฝันดีครับน้องแลกมาหนึ่งตัวจากฝั่งปูได้ขึ้นมาเหมือนกันครับ
โอ้โห ด้านหลังฮะ
แต่ carry อย่างมายองเนสโดนกดหนักมากครับไอเปอร์ไปด้านหลังไบเปอร์เดินมาตัดถนนตรงนี้ น่าจะไม่มีอะไรมากกว่านั้นครับ การ
มาไม่ทัน2จังหวะครับไปเปอร์
ใช่ครับ จังหวะต้องรับเลนด้วยทำเลนด้วยนะครับ กลายเป็นมาเติมช้ากว่าครับ
เกมนี้เดือดนะฮะแต่ว่ากำนันเต่านี่ถือว่าผลักได้สวยนะน่าจะได้ไปหลายเหรียญอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ไถกันแบบชิดกำแพง 2-3 รอบฮะ กระแทกกระแทกบักเกอร์ตรงนี้ไปรอโดนจิบอ้าว
อ้าวขาโผล่
เรียบร้อยเลยฮะกลับไปเก็บตัวเล็กตัวน้อยฝั่งตัวเองดีกว่า ก็ยังเป็น KOG นะครับที่ตอนนี้เงินดูดีกว่าที่ไม่มากฮะหลักร้อย
ใช่ครับภาพรวมดูดีกว่าครับในเรื่องของ tower นั่นแหละครับที่ได้ไปด้วย
จิงโชคเกือบได้เฉยฮะ ยังพนิษอยู่ฮะน้องแบงค์อาจจะต้องยอมเสียเลยเอาไว้ด้านบน
มาก่อนแล้วรอบนี้ไม่มีล้างหรือเปล่าครับฟาดมาแล้วจัดไปชุดใหญ่มิเตอร์ซันจะล่วงจะหลุดเอาครับ ยังมีฮิวเด้งขึ้นมาช่วยอยู่ครับ creep wave ตรงนี้ tower จะแตกแล้วครับ ปาดไปเคลียร์ wave ก่อนครับสำหรับฝั่งของ Pichuu
น่าจะกันได้ฮะแต่ว่าปูปูยังเล่นต่อนะครับ
wave หน้านี่เลยครับเต่าเดินขึ้นสูงเลย
ด้านล่างซีเนเทียเกมนี้ฟรีฟาร์มมากๆฮะการ NC น่าจะพอสร้างปัญหาให้กับตัวบาเลนเซียได้เยอะเลยครับเกมนี้
จิกอัดไป
โอ้ย3 ที
จิกอัดไป มาเคลียร์ก่อนครับ
เลือดประมาณสัก 20% นะแลกกับ sentinel ของ Pichuu
เราเอง อยากจะเล่นมากๆขยับเข้ามาตรงนี้ยอมเสีย passive ก่อนแล้วรอเล่นแล้วมายองเนสกรรมการครับกรรมการไม่ต้อง
โอ้โห เอ้า
VAR ครับเป่าดังปี๊ด โอ้โห
ล่ะ ขึ้นสูงกับพี่ครับพี่พยายามห้ามแล้วแต่ว่าน้องไปก่อนเลยฮะ
สูตรไปน้อย
ไปสูงขนาดนั้นนะไหลเลยว่าแต่ด้านล่างครับความปั่นป่วนของการ NC นี่เป็นเล่นกับเพื่อนเก่าอย่าง SRY นะ ค่อนข้างนานเลยฮะสู้ไม่ได้เถียงไม่ได้นะครับไปเจอตัวอารยะตัวเลสแบบนี้แต่ว่าช็อตแบบนี้ก็ไม่ควรที่จะเสียเหมือนกันครับทางฝั่งของมายองเนส ด้านล่างมาอีกแล้วครับปุ๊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 บ
โอ้โห
ดูเลือดดูเลือด
นั่นแหละครับการเอ็นซี เรียกว่าเอาเจ็บครับเอาจังหวะแยกดันนั่นเลยครับเข้าสู้ก่อนครับในเรื่องของการปรับปแบบตรงนี้คิวโดนข้างหน้าต้องพลิกหนีก่อนครับเพราะงั้นผู้ต่อจังหวะได้แน่ครับ
ไม่ชัวร์ฮะเล่นเอา safe ดีกว่า
ใหม่ตรงนี้นี่แรงแค้นแหละนะท่าทางแล้วนะครับ ต้นเกมโดนบี้ซะรัวเลย
อย่าห้ามพี่น้อง
โอ้โห
ไปสุดแต่ก็ยังทำอะไรต่อเนื่องตรงนั้นไม่ได้ฮะได้ค่าก็จริงแต่ว่าลูกเกมมันยังไม่มีจุด
ใช่
point ที่สำคัญที่ทำให้ทีมไหนทีมหนึ่งเนี่ยได้เปรียบไปเลยฮะอันนี้นะฮะสองพลังกล้ามเนื้อ
ใช่ เคาะฟรี เคาะฟรีไปหนึ่งปุ๊
เต๋ามีฟิกครับ
คิวพลิกไปแล้วนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องเล่นรักษาระยะห่างครับ
บางทีก็ไม่ต้องรีบเล่นเร็วได้ครับบาเลเซียเป็นตัวที่โป๊กอยู่แล้วอาจจะใช้จังหวะที่ความได้เปรียบเรื่องของระยะเนี่ยต่อกดดันไปก่อนแล้วค่อยไปเล่นในจังหวะ fight ดีกว่าฮะ ส่วนเต๋านี่ขึ้นสูงหาพื้นที่ให้กับทีมฮะการเงินอยู่ประมาณ 4,000 น่าจะใกล้ๆกับตัวของมิเตอร์ซันครับ
ครับ
แต่จังหวะแต่ละครั้งของมิเตอร์ซันเนี่ยล้างทีนึงนี่ก็ cooldown นานนะอาจจะต้องหาจังหวะที่คุ้มค่า
เข้ามาเคาะ อุ้ยกระโดดเอาหัวมงไปหนึ่งที ปาไปปาแบบสุ่มๆไป
โอ้โห
เช็คกันที่
เอลดูเอลน้องแบงค์
พุ่มตรงนี้แต่คีปดันเข้ามามีหมาม่วงหนึ่งครับวิ่งไปกดดันที่ tower ตรงนี้ตีอีกหนึ่งทีปาแวมเบอร์ไปเจ็บจุกๆเหมือนกันมิสเตอร์ซัน
แต่เรื่องก็เสียไปเยอะเหมือนกันฮะแต่ว่ากลายเป็นการ NC ตอนนี้เลเวล14 แล้วฟรีมากๆที่อยู่เลนล่าง ASY ต้องถอยกลับไปหาต่อครับ
ใช่ครับ เดินไปจะรับบอยฟิลลี่มาเคาะได้หนึ่งทีมีแลกเลือดอยู่ตรงนี้การที่บอกดูดดังจวบต้องกดแข็งมาแล้วถอยมีระเบิด
เพื่อนมา
ระเบิดไม่ทันด้านหลังมาก่อนแล้วกลายเป็นไปที่สวยไปแทนแล้วป้อมแตกไปด้วยคิวเดินตามมาจังหวะจะรอได้แรกอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ครับมากันให้หมดเลยยังไงด
ไม่ไหวนะ อีย่านะนี่บอสนะ
การเอ็นซี แล้วหล่อเคาะสตันไปเอาซีซีเข้าสู้ละกัน
โอ้โห Endless Cycle มาใช่ไหมครับทวงเวลาของตัวเองกลับมาได้ฮะก็โอ้ด้วยความที่ตัวเอง free farm มาเยอะการเงิน 8.4 นะฮะ
ใช่ครับเอาแล้วเข้าไปในพุ่มเลยเจอหน้าของไปเปอร์ครับ เจ็บหนักเหมือนกันครับสำหรับฝั่งของน้องแบงค์ เคลียร์ wave ตรงกลางก่อนครับ ฟาดไปเต๋าเริ่มเจ็บเริ่มเจ็บแหม passive เริ่มเอาไม่อยู่ เอสวาเดินตามเข้ามาเคาะหนึ่งทีครับ ไม่น่ามีอะไรมากกว่านั้นครับ
ยังทำอะไรไม่ได้ฮะก็เล่นกันเป็น group up กันไปฮะ KOG มีตัวเฮเลนอยู่แล้ว สถานการณ์ดูดีกว่าในเรื่องของการเงินนะครับอยู่ประมาณสัก
ใช่ครับ
2,000 โกเพราะตัวของการ NC เองก็แบกรับในเรื่องของเงินไปค่อนข้างเยอะมากๆครับ
ใช่ครับก็เรื่องของพื้นที่ด้วยนะครับตรงนี้ด้านล่างนะครับเกียวจีว่าถือว่าทำได้ดีครับการว่าเกมนี้การเอ็นซีไม่ได้โดนกดดันเลยด้วยนะครับ เราก็แยกดันล้วนๆเลยครับ
ปูปูฮะปูปู เต่าไม่มี flicker ฮะ พยายามคุมพื้นที่คืนนะครับเพราะว่าตอนนี้การทำ wave ของมาเลเซียเหมือนจะดูดีกว่าเพื่อจะใช้ตัวของ Dark Slayer ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ในการคุม wave ไปเรื่อยๆครับถ้าฝั่ง KOG ได้ไปอาจจะทำให้พวกเขาเล่นลำบากกว่านี้ครับ ไปแล้วฮะเอา object เร็วอยู่แล้ว
ใช่ครับคุมด้านบนแทนครับตรงนี้
ดาบแดงฮะจากตัว Pichuu
ยิงหนึ่งทีโดดไม่ทันด้วยปูปู ฟาดไปแล้วมีอาร์เมเบอร์ไปกดดันใส่ตัวปูแล้วตายเลยครับอย่างที่บอกครับโอ้ถ้าไม่ตายเป็น
โอ้โห
skill poke ถ้าตายเป็น skill burst ครับแล้วด้านหลังไปด้วยเหมือนกันไปเปอร์พยายามจะเอาคืน
แล้วเก็บ object มาพื้นที่ด้านบนได้ป้อมฟรีนะฮะแล้วถูกโซนด้วย Eye of Ember ตรงนี้อีกแล้วป้อมบนแตกฟรีๆแล้วแบบทางฝั่งของ KOG หลังจากที่ดูได้เปรียบการเงินพวกเขาเหมือนจะถูกแซงครับ
wave ไม่ได้ ดู wave ด้านบนด้วยหรือเปล่าครับ KOG
ใช่ครับ3 wave เลยนะครับ wave ล่างด้วย
โอ้วงตรงกลางหรือเปล่าครับแต่ด้านล่างมี
มีคนหลับอยู่มีคนหลับอยู่
จังหวะไปเดินซ่อนแอบแต่ตรงกลางเตะวงมาแล้วปัดมาฟิลลี่แล้วมันล่วงหล่นหายทั้งไวไถเสิร์ฟมา2ตัวตรงนี้ทางฝั่งบริษัทก็ไม่รอดเช่นเดียวกันครับแล้วคีบหลังเข้ามาตรงกลางตรงนี้ได้ไปด้วยสำหรับตัวของบาเลเซีย
ใช่ครับ
โอ
Pichuu ไม่ตายด้วยครับไม่เสีย flicker ด้วยเหมือนจะ
้ใช่ครับ แค่โดดออกเฉยๆนะ
ภาพน่าจะประกบกันแล้วนะครับกับจังหวะด้านล่างนะแต่ว่าตรงกลางมันก็น่าดูเหมือนกันนะจังหวะ play เล่นของบาเลเซียเฉียบกว่านะครับ
โอ้พอไม่มีปูปูครับแล้วเอสวายเดินตัดมาวายบีฟิวรี่ครับหมัดชายควายข้างครับ
SRY เครียดเลยฮะ แต่ Pichuu snipe แม่นมากฮะแต่ละช็อตที่ไปโดนตัวปุ๊บทำให้เสียเหลี่ยมในเรื่องของการมีตัวโป๊กแถวหน้าของ
ใช่ครับ
KOG ไปฮะ
ใช่ครับ
ตั้งเป้าหรือเปล่า
ดาว200มานะสำหรับตัวของการเอนซีนะครับเต๋าไถเสิร์ฟมาแล้วปุ๊บปุ๊โดนไปชุดใหญ่เรียบร้อยเลยครับ
โอ้ make play จัดๆนะพี่เต๋าเราอะ
คนขายประกันครับขายกันถึงหน้าบ้านนะตรงนี้เดลิเวอรี่มาแล้วจ้า
ผมว่าแบบนี้เข้าทรงเนี่ยเข้าไปในบ้านแล้วด้วย
โอ้โห
โอ้โหมายองเนส ไม่สมควรเจอหน้าน้องแบงค์ในช่วงเวลานี้จริงนะต่อให้มีส่งเฮเดนที่มันต่อให้มีฮิวมาแล้วมันไม่ทันนะแรงจัดจริงๆครับ objective เป็นทางฝั่งของบาราดินเซียที่คุมได้เรื่อยๆแล้วมันใกล้ถึงช่วงวินาทีสำคัญในการปรับสมดุลในเกมนี้
โอ้โหแล้วคือพอเสียปุ๊บตรงกลางแล้วไหลยาวเลยนะเพราะว่าเสีย tower ตรงกลางด้านล่างนะครับ tower ตรงกลางที่2 tower tower ด้านบนอีก1แล้วก็ล่างอีก1นะ
ใช่แล้วป้อมด้านใน tier ที่3นี่ก็โดนไปประมาณสัก 60% แล้วนะ
ครึ่งหลอดใช่ โอ้คือเหตุเกิด
โอ้ย
โอ้แล้วมายองเนส
ด้านหลังมาแล้วครับ
เสียเลือดไปแบบนี้เดินจ้ำอ้ามาเลยครับพี่
ไม่ผลักฮะแต่สับไปเลย
โอ้ยิงต้องยืนบังก่อนครับพี่ตาซัน แข่งไปก่อนหนึ่งทีแต่ว่าระยะไม่ถึงครับตัวของไวเปอร์บอกทำไมไม่บัฟครับพี่เอาระยะคืนมาได้ไหม
กล้าเล่นมากนะครับตัวของ Pichuu คือ snipe จุดตรงนั้นก็ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันแต่ว่าทั้งซูมทั้งยิงธรรมดาเนี่ยแกเอาหมดเลยฮะ
ใช่ครับ
มาเป็นเลเวล15กับเงิน 10,000 โกฮะส่วนน้องแบงค์ทำ wave ได้ไวอยู่แล้วอะพูดถึงในเรื่องของการทำ wave ฝั่ง KOG ไม่ค่อยมีนะ
ก็อาจจะใช้ไวเปอร์ซิเนสเฟียแล้วก็
เซเนเทีย อุ
โอ้้ย
ย
แรงเกิน
ลอดช่องไปตรงนั้นมายองเนสบอกว่าบังหน่อยบังหน่อยไม่ไหวไม่ไหวจริง แรงขนาดนี้โอ้โหถ้าดู Pichuu ตั้งเป้ามาอีกโบะหนึ่ง2
อีก
6 5 9อีกทีหนึ่งไหม
โดนใครไม่โดน โอ้โหโดนไปตรงนี้อีกแล้วเอสบายบอกชาร์จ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 มารอแล้วครับพี่กำมาแล้ว
ไม่เข้าอะฝั่งตรงข้าม
โอ
เงินมันยังตามด้วยฮะ
้
carry อย่างมายองเนสเนี่ยมี8จุดมีประมาณมี10,000นะฮะแต่ไป
ใช่ครับ
ตัวของ SRY ก็เงินใกล้เคียงกันเห็น damage ชุดเมื่อกี้เลยครับ
ไม่ได้ยิงครับมายองเนสครับ คือกำมาแล้วโหคนละ นิดคนละหน่อยนี่ มิเตอร์ซันฮิวแทบไม่ทันครับ
เลือดไม่น่าพร้อมเปิดแต่ว่า burst damage ไปกับย่าเมื่อกี้
เปิดจริงหรือเปิดหลอกครับตรงนี้บาเลนเซียเพราะว่าเอสอาร์เพิ่งใช้ ulti ไปนะครับแล้วตัวของเคลจียังไม่รู้ด้วยนะครับ
เปิดก่อนไม่ค่อยดีฮะโอ้โห
เดิน บีบมาแต่เนี่ยครับมายองเนสเองโดนรัวอยู่เหมือนกันนะไบเปอร์โดดมาหนึ่งจังหวะ แล้วขากลับเต๋ามาไถตรงนี้แล้วโดดฟิกออกไปได้ก่อนครับแล้ว damage อยู่ด้านหน้าเอซาวาเดินเข้ามาเคาะอีกหนึ่งทีแล้วการเนซีเดินเข้ามาดุมๆตรงนี้โดน snipe ไปหนึ่งเหมือนกันครับ2,300ครับเอซาวาติดอยู่กลางวงล้อมโดนเคาะมาปัดไปก่อนมีก่อนแล้วชิมแล้ว snipe มาตอนนี้ไม่ทันปัดซาร่าแล้วไถตรงนี้มาแต่พอคิวตายเหมือนกันถ้าหมาของเต๋าก็ไม่รอดด้วยครับเดินแทงมาไปเปอร์ทำจังหวะให้เหมือนกัน
โอ้โห โอ้แต่แรกน้องแบงค์น้องแบงค์น้องแบงค์
กดแข็งมาหนึ่งทีแต่น้องแบงค์มาล้อมมงไปหนึ่งทีขวดเข้าตัวของหน้ามายองเนสครับละลายหายไปเลยครับและน้องแบงค์ติดอยู่กลางรอบมันก็ตายเหมือนกันเกิดขึ้นมาใหม่จากเกาะเกิดตรงนี้แต่ติดตรงกลางทางฝั่งไบเปอร์เพียงจะทำมาแต่ว่ายังโดดโป่งได้อยู่สตันแปะมาไม่ถึงด้วยศัตรูของปูปูครับ
โอ้ยไม่ตาย โอ้โหน้องแบงค์มาคนเดียวเหมือนจะเจอ3 ถึง 4 คนแต่ว่ายังเอาสกอร์กลับมาให้ทีมได้เท่ากับ3-3นะแลกกับ Blade of Eternity ของตัวเองฮะการดูดเลือดเนี่ยบอลสโลเตอร์เหมือนจะไม่ได้ใช้เพราะว่า damage ที่มันรุนแรงเกินไปฮะ
โอ้แต่
ผัดกันยืนนานไปหน่อยนะครับทางฝั่งของบาเลนเซีย
ใช่ครับ
SRY ยืนก่อนตัวของเต๋ายืนไม่ไหว
แต่ ใช่ครับ แต่ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณเหมือนกันนะกับทางฝั่งของบาเลนเซียด้วยนะครับเมื่อกี้อย่างที่บอกคือช็อตแรกเนี่ยการเนซี ไม่ได้กระดิกอะไรเลยนะแต่ว่ายังเป็นการ trade แบบแทบจะเท่ากันด้วยนะครับอันนี้มาเข้ามาชุดหนึ่ง
โอ้โหก็เอาไปสัก 30% แล้วครับ ด้วยตัวของเลือดด้วยครับบาเลนเซียไม่ค่อยพร้อมนะฮะตัวของ QQ เองก็มีเลือดประมาณเกือบครึ่งหลอดเอง
ใช่ครับ
แต่ข้อมูล
เลือกเปิดก่อนเต๋าน่าจะยัง
น้อง
passive น่าจะยังรีมาไม่เสร็จนะครับ ตัวของ
โอ้
Power Royal นะครับโอ้แต่ว่ามายองเนสโดนอีกแล้วครับ
ย น้องแบงค์น้องแบงค์ครับ
โบ๊กแล้วมีเหมือนจะมีคนโดนโป๊กและตายเลยครับการเนซีก่อเกิดได้ใช้อย่างรวดเร็วครับตรงนี้รีบซื้อเคลียร์มาก่อนเอสวัสติอยู่ด้านหน้าแต่ว่าเอาก๊อตไปก่อนแล้วจู
สันไหนลูกหนีมีเอุ้ง 3-05
อ ยลอดช่อง โอ้ลอดช่องไปหามายองเนส
ถึงไหมไม่ถึงฮะ
โอ้
โอ้โหน้องแบงค์คนเดียววัดใจอยู่กับก๊อตแล้วเพื่อนรักอีก 3-4 คนเนี่ยไปโซนอยู่ด้านหน้าด้วยระยะที่ตัวเองมีฮะแต่สไลด์ของ Pichuu นี่มันไม่ค่อยโดนตัวอย่างแบบ ไปเปอร์อย่างเงี้ยไม่โดน
ไม่โดนเลี่ยราด
มิสเตอร์ซันไม่โดน ไปโดนเนี่ยกัน NC ไปโดนมายองเนสอย่างเงี้ย
อันนี้คือ the real sniper ไม่แม่นตรงไหนเอาปากกามาวงเนี่ยเรียกว่าโอ้อยากให้โดนตัวไหนโดนตัวนั้นอย่างเดียว
จริงฮะกระสุนนี่โคตรโค้งเลยฮะ
โอ้ มอนเต้นมาเลย
แล้วค้ำต่อด้วยเลเซอร์ครับ
ปล่อยก๊อตที่เลนล่างนะครับตรงนี้การเรนซีเดินไหลหลับมาอยู่จังหวะก่อนหน้านี้ยังไม่ทันได้ใช้ก่อเกิดโดน snipe ไหลตายไปก่อนนะ
มีคนง่วงรอฮะ ไม่มีไฮยาเตะก็ไม่มีปัญหา
สรุปเต๋าสับของเปิด map สะดุ้งเลยนะโอ้ยเดินอนาเรียอนาเรียพี่จู
โอ้ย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 
โอ้โห มันกล้าเกินเลยไหมเนี่ย
หลับแบบ
เอ้ยขยับมานิดนึงขยับใหม่นิดนึง
ขยับมา ขยับที่นอนเอ้าโอ้ย
โอ้ยเอ้ยเอาโดนตกใจแล้วโดนคว้างถ้วยถังกระมังหม้อครับเจอตัวจนได้ครับการซีระบาดสัมสลามาสได้ไปเลย
โอ้ย ถามจริงอ่ะคนยืนอยู่กันเยอะแยะ
โอ้แล้วอาจเทิร์นบัคเคิลมาด้วยจากตัวของเต่าข้อไปสองจากอาร์พิวรี่ปัดมาแล้วอเมริซันล่วงหล่นไปเหมือนกันมายังไม่ทันได้ยิงล่วงหล่นไปเหมือนกัน double kill จบคิวไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วทำไมด้านล่างมา ตัวของพี่ก๊อตเดินตามมาเหมือนกันแล้วไหลมาตรงนี้
snipe snipe
จะ snipe มาระยะไม่ถึงก็จริงแต่ว่าก๊อตเดินเข้าบ้านบูตายไปเป็นศพที่ 4 เหลือแค่ตัวของไปเปอร์คนเท่านั้นเองคิวคิวยอมไล่ชีวิตเพื่อเป็นเอสและเก็บเกมที่ 2 ไปก่อนสำหรับปาเลเซียเซียฟอีสปอร์ตครับ
เกือบมีลุ้นเหมือนกันนะครับผมว่าถ้าช็อตนั้นเกิดขึ้นด้วยการที่ตัวของปุ๊ปุ๊จ่ายตัวของ Blinding Light และ Shining Light โดนเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่การตื่นขึ้นมาของตัวการเอ็นซีเนี่ยน่าจะเล่นตัวของ Pichuu ได้เลย
อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส